เรื่องขยะมันเป็นเรื่องใกล้ตัวแต่ว่าในการปรับพฤติกรรมคนเนี่ยมันค่อนข้างยากเราเริ่มมาตั้งแต่ปี ห้าหก จนถึงปัจจุบันทำมาเรื่อยๆจนพี่น้องเข้าใจทำให้ทุกคนเนี่ยร่วมกันในการจัดการขยะในชุมชนมากขึ้นเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในชุมชนคลองลัดภาชีครับ
ข่าวดีแชร์ได้
สวัสดีครับผมธรรมศักดิ์มากนครนะครับเป็นประธานชุมชนคลองลัดภาชีในเขตภาษีเจริญนะครับแล้วก็ตอนนี้ในชุมชนเองเนี่ยนะครับเรามีการพัฒนาทุกด้านเลยไม่ว่าเป็น สังคมเศรษฐกิจสิ่งแวดล้อมและก็สุขภาพโดยเฉพาะในปัจจุบันเนี่ยนะครับทางชุมชนคลองลัดภาชีเราเนี่ยได้มีการจัดการในเรื่องของสิ่งแวดล้อมนะครับตั้งแต่การจัดการเรื่องของขยะตั้งแต่ต้นทางจนไปสู่ปลายทางนะครับจนประสบความสำเร็จจนเป็นพื้นที่ต้นแบบ ในปัจจุบันนี้ครับ ในชุมชนเราเองเนี่ยเราก็จะทำเรื่องของการคัดแยกขยะในชุมชนก่อนเป็นเบื้องต้นคือมันต้องดูปัญหาของชุมชนนะในละแวกตรงนี้เมื่อก่อนเนี่ยเป็นพื้นที่ที่รกร้างของในชุมชนแล้วเราก็มีแผนกับพี่น้องในชุมชนในเรื่องของการพัฒนาจัดการในเรื่องสิ่งแวดล้อมโดยเฉพาะเรื่องของการจัดการขยะเริ่มต้นเนี่ยเราทำงานร่วมกับทางศูนย์วิจัยเพื่อพัฒนาชุมชนในการจัดการขยะในชุมชนโดยการลดเลิกการใช้โฟมใช้ถุงผ้าแทนนะครับและปรับปรุงพื้นที่ที่เป็นพื้นที่ขยะหน้าชุมชนเนี่ยที่เป็นภูเขาเมื่อก่อนเนี่ยนะครับเรามาจัดการเป็นพื้นที่สุขภาวะนำไปสู่การสร้างเป็นโรงเรือนเห็ดแล้วทำไปสู่เรื่องของการสร้างอาชีพในชุมชนในการจัดการขยะ ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เนี่ยได้ส่งเสริมพี่น้องในการให้เข้าใจในเรื่องประโยชน์ของขยะและก็ผลกระทบที่จะเกิดจากขยะในเรื่องของสุขภาวะเรื่องของก๊าซมีเทนนะครับเรื่องของสภาวะโลกร้อนเรื่องของฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ที่เราเห็นเนี่ยพี่น้องจะคัดแยกขยะที่นี่ละเอียดมากโดยปกติทางหน่วยงานจะมีแค่สี่ประเภทนะครับก็มีขยะทั่วไปขยะเปียก ขยะอันตรายขยะติดเชื้อแต่ของเราแยกกว่า ยี่สิบ ประเภทละเอียดมากในการคัดแยกขยะแล้วนำไปสู่การส่งเสริมการจัดตั้งธนาคารขยะรีไซเคิลของชุมชนให้พี่น้องเนี่ยคัดแยกขยะทุกประเภทแล้วเนี่ยเหลือขยะรีไซเคิลเข้ามาขายที่ธนาคารขยะรีไซเคิลนะครับโดยขายเราให้ทั้งเงินและก็ให้ทั้งของใช้ในครัวเรือนให้กับพี่น้องมาแลกจากนั้นก็มีเรื่องของการจัดสวัสดิการพี่น้องขายได้สิบ บาทหนึ่งแต้มครบสองร้อยแต้มคืนเงินสองร้อยบาทไปโรงพยาบาลก็ให้ครั้งละสองร้อยบาทนอกนั้นก็เรื่องเสียชีวิตก็จะมีจ่ายสวัสดิการให้กับพี่น้องอย่างเงี้ยฮะ ต้องบอกอย่างนี้นะครับเรื่องขยะมันเป็นเรื่องใกล้ตัวแต่ว่าในการปรับพฤติกรรมคนเนี่ยมันค่อนข้างยากเราเริ่มมาตั้งแต่ปี ห้าหก จนถึงปัจจุบันทำมาเรื่อยๆจนพี่น้องเข้าใจเรื่องกระบวนการในการคัดแยกขยะและพี่น้องเห็นประโยชน์ของการจัดการขยะแล้วเห็นประโยชน์เรื่องของพื้นที่ของชุมชนทำให้ชุมชนสะอาดและทำให้ทุกคนเนี่ยร่วมกันในการจัดการขยะในชุมชนมากขึ้นเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในชุมชนคลองลัดภาชีครับ เราก็จะมีกองทุนตั้งแต่กองทุนธนาคารขยะรีไซเคิลกองทุนสวนผัก และกองทุนที่มันเกิดจากการจัดการขยะนำไปสู่การสร้างอาชีพทำน้ำพริกเองทำน้ำหมักจากเศษอาหารอินทรีย์หรือว่า food waste เนี่ยนำไปสู่สร้างรายได้ชุมชนเพราะฉะนั้นในกลุ่มแต่ละกลุ่มเนี่ยเขาจะมีจำนวนเงินที่เขาบริหารจัดการอย่างกองทุนธนาคารขยะรีไซเคิลเราเริ่มจากศูนย์แต่ปัจจุบันเขามีเงินร่วม สองหมื่น บาทที่มาบริหารจัดการในเรื่องของสวนผักเขามีเงินทุนบริหารจาก สองถึงสาม ปีที่ผ่านมาจากเราปลูกผักให้พี่น้องได้ทานพี่น้องเอาผักไปทานเขาเห็นประโยชน์ก็หยอดตังค์ไว้เราสร้างเป็นกลุ่มจนมีเงินทุนเป็นหมื่นนะครับอย่างกองทุนอาชีพเนี่ยเรามีรับสมัครสมาชิกเข้ามามียี่สิบห้าท่านทำให้ทุกคนมีรายได้มีอาชีพกองทุนหมุนเวียนตอนนี้ประมาณ สามหมื่น กว่าบาท ต้องเข้ามาเป็นสมาชิกของธนาคารขยะรีไซเคิลอย่างน้อยคุณเข้ามาแล้วมีประโยชน์ตอบแทนด้วยในการช่วยกันชุมชนมีประโยชน์คุณมีประโยชน์เพราะฉะนั้นเราช่วยกันเพราะฉะนั้นคุณต้องเข้ามาเป็นสมาชิกถึงจะได้มีสวัสดิการในการจ่ายให้เขาอะครับพอเข้ามาปุ๊บมาสมัครปั๊บคุณรับสมุดเป็นหนึ่งเล่มเลยคือเป็นสมาชิกของธนาคารขยะรีไซเคิลจากนั้นเวลามาขายก็จะมีเจ้าหน้าที่เราคือคุณพี่อดุลเนี่ยกับลุงจรัญเนี่ยเขาจะรับซื้อนะครับรับซื้อเสร็จเขาจะลงลงบันทึกสมุดไว้ให้สมาชิก หลักสำคัญก็คือเรื่องขยะเปียกหรือว่า food waste ที่เหลือมาจากครัวเรือนเนี่ยโดยปัจจุบันเนี่ยประเทศไทยนี่มีจำนวนเยอะมากเลยนะถ้าเปรียบกับขยะอื่นๆคราวนี้เรามีวิธีการส่งเสริมให้พี่น้องเนี่ยคัดแยกขยะทุกประเภทแล้วโดยเฉพาะขยะ food waste ขยะเหลือใช้ในครัวเรือนเนี่ยนะครับก็ให้พี่น้องเนี่ยนำมาให้เราที่จุดพักหน้าชุมชนแล้วเสร็จแล้วเราเข้าไปนำไปเลี้ยงหนอนแมลงวันลายหนอนแมลงวันลายนี้ตัวนี้สามารถจัดการอาหารได้เร็ว คือเรามีขยะหนึ่งกิโลหนอนแมลงวันลายหนึ่งกิโลวันเดียวเขากินเสร็จในชุมชนเรามีเจ็ดสิบเก้าหลังคาเรือนโดยเฉลี่ยประมาณขยะเปียกวันละสามสิบกว่ากิโลเนี่ยเรามีหนอนสามสิบกว่ากิโลวันเดียวกินหมดเป็นหลักสำคัญที่สามารถที่จะจัดการขยะเปียกในชุมชนได้เป็นอย่างดีและไม่เป็นภาระของสำนักงานเขตแล้วไม่ไปสร้างมลพิษให้กับกรุงเทพมหานครด้วยคราวนี้เรามีแผนต่ออีกเราไม่ใช่ทำแค่เรื่องนี้เรื่องเดียวนะชุมชนเราเนี่ยเราก็ไปทำเรื่องของการลดใช้พลังงานเขาเรียกว่าใช้พลังงานทดแทนตอนนี้ที่เราเห็นในชุมชนด้านหน้าชุมชนโรงจอดรถส่วนกลางส่วนสาธารณะเราใช้พลังงานไฟฟ้าทดแทนคือโซลาร์เซลล์ วันนี้ชุมชนคลองลัดภาชีก็เป็น พื้นที่ชุมชนต้นแบบในเรื่องของการจัดการขยะครบวงจรแล้วตอนนี้เราก็เปิดเป็นศูนย์เรียนรู้ในการส่งเสริมพี่น้องเครือข่าย ไม่ว่าจะเป็นภาครัฐและภาคเอกชนนะครับคือเราอยากให้พี่น้องเนี่ยในพื้นที่เองเนี่ยมองมองมองเรื่องความสำคัญของขยะก่อนแล้วก็มีการสร้างการมีส่วนร่วมในการจัดการขยะร่วมกันในชุมชนโดยมีวิธีการกระบวนการส่งเสริมความรู้กระบวนการส่งเสริมแนวทางการปฏิบัตินำไปสู่เรื่องของผลลัพธ์และสิ่งที่จะเกิดประโยชน์กับพี่น้องด้วยในพื้นที่ชุมชนอันนี้ก็อยากเชิญชวนนะครับขยะเป็นปัญหา เป็นสิ่งที่มีผลกระทบโดยตรงกับชีวิตประจำวัน เป็นสิ่งที่กระทบต่อสุขภาพของเรา อย่างแน่นอนในอนาคต เพราะฉะนั้นก็อยากให้หลาย ๆ ชุมชนหรือว่าหลาย ๆ องค์กรเนี่ยลุกขึ้นมาเรียนรู้ อาจจะมาเรียนรู้จากที่นี่ก็ได้ หรือเรียนรู้จากที่อื่นก็ได้ที่เขาประสบความสำเร็จในเรื่องของการจัดการขยะ อย่างน้อยก็เพื่อคนในชุมชนเพื่อสังคม แล้วมันก็ไปไกลอีกนะเพื่อประเทศด้วยนะ